สุขภาพการเงินไม่ต่างอะไรจากสุขภาพร่างกาย ที่คนเราต้องหมั่นตรวจสอบเป็นประจำนะคะ ก็เพื่อคอยติดตามว่าสถานะการเงินของเราเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดี มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไข และที่สำคัญมันสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงิน และสนับสนุนเป้าหมายชีวิตของเราได้แค่ไหน วันนี้ได้นำประสบการณ์ของโค้ชหนุ่มจากเพจ Money Coach มาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อทุกท่านจะได้นำไปใช้ในการตรวจสุขภาพการเงินของตัวเอง โดยโค้ชหนุ่มมีตัวชี้วัด 4 ตัวสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 1. อัตราส่วนการออมและการลงทุน อัตราส่วนนี้เป็นตัวบอกว่าเราแบ่งเงินไปสะสมเพื่ออนาคตมากน้อยแค่ไหน ระดับที่ดีและมีผลต่อความมั่งคั่งในอนาคตก็คือมากกว่า 10% ขึ้นไป ถือเป็นอัตราที่ดี วิธีวัดก็ไม่ยากค่ะ ลองเอาเงินที่เราตัดไปออม หรือลงทุนในแต่ละเดือน อาทิ เงินฝาก ประกัน หรือกองทุนต่างๆ รวมกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ บวกกันทั้งหมดแล้วหารด้วยรายได้รวมต่อเดือน หรือจะคิดทีเดียวทั้งปีก็ได้ แล้วคูณด้วย 100 เพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น นายจักรพงศ์มีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน หากสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพทุกเดือน 5% และหากซื้อกองทุน RMF ทุกเดือน เดือนละ 3,000 บาท แบบนี้นายจักรพงศ์ก็จะมีอัตราส่วนการออมเท่ากับ 15% ซึ่งถือว่าดี 2. อัตราส่วนเงินชำระคืนหนี้ อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่คอยเตือนเราว่า เรากำลังมีหนี้สินเกินตัวหรือเปล่า โดยอธิบายว่าหากเราหาเงินในแต่ละเดือนได้ 100 บาท เราต้องนำเงินรายได้นี้ไปจ่ายหนี้สินทั้งสิ้นกี่บาท ซึ่งอัตราส่วนเงินชำระหนี้ที่ดีไม่ควรเกิน 40% ของรายได้ วิธีวัดก็ให้นำรายจ่ายหนี้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนสินเชื่อต่างๆ รวมกัน แล้วหารด้วยรายได้ต่อเดือน แล้วคูณด้วย 100 เพื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น นายจักรพงศ์มีรายได้ 30,000 บาท มีภาระผ่อนหนี้บ้าน 9,000 บาท แล้วก็ผ่อนสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์ 3,000 บาท แบบนี้นายจักรพงศ์ก็จะมีอัตราส่วนเงินคืนชำระหนี้เท่ากับ 40% อันนี้ถือว่ายังพอไหว แต่ต้องระวังไม่ควรสร้างหนี้เพิ่มไปกว่านี้ 3. ระดับเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน อัตราส่วนนี้คือสิ่งที่บอกว่าชีวิตเราพร้อมรับมือกับเรื่องไม่คาดฝัน โดยเฉพาะเรื่องของการสูญเสียรายได้มากแค่ไหน ที่ดีแล้วคนเรามีอัตราส่วนนี้เกิน 6 ซึ่งแปลความหมายได้ว่า หากตกงานหรือไม่มีรายได้เข้ามาเลย เราจะยังสามารถดำรงชีวิตอยู่แบบไม่เดือดร้อนเรื่องเงินได้อีกอย่างน้อย 6 เดือน ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ไม่มาก แต่ทำให้ชีวิตเราพอมีเวลาคิด เวลาตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ วิธีวัดอัตราส่วนนี้ทำได้โดยการรวบรวมมูลค่าทรัพย์สิน สภาพคล่องทั้งหมด อาทิ เงินฝาก สลากออมทรัพย์ กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมตราสารหนี้ ทองคำ บวกกันทั้งหมดแล้ว หารด้วยค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือน ได้ตัวเลขออกมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่ต้องทำเป็นเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเลือกสินทรัพย์สภาพคล่อง เพราะหากเราตกงานหรือขาดรายได้ เราต้องการเงินสดเข้ามือเร็ว ซึ่งสินทรัพย์สภาพคล่อง คือสินทรัพย์ที่แปลงเป็นเงินสดได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ดูแต่ความคล่องตัวอย่างเดียว ต้องดูเรื่องความผันผวนของมูลค่าด้วย อย่างเช่น หุ้น หรือกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น กลุ่มนี้ก็มีสภาพคล่องที่ดี แต่เนื่องจากมูลค่ามีความขึ้นลง จึงไม่เหมาะที่จะนับเป็นเงินสำรอง ตัวอย่างเช่น นายจักรพงศ์มีเงินสดฝากธนาคาร 100,000 บาท มีสลากออมสิน 20,000 บาท มีกองทุนรวมตลาดเงิน 30,000 บาท ถ้าหากนายจักรพงศ์มีรายได้ต่อเดือน 25,000 บาท แบบนี้จะถือว่านายจักรพงศ์มีอัตราส่วนเงินสำรองเท่ากับ 6 เดือน ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 4. ความมั่งคั่งสุทธิ ตัวชี้วัดตรวจสุขภาพการเงินตัวสุดท้ายคือ ความมั่งคั่งสุทธิ หรือทรัพย์สินสุทธิ ตัวชี้วัดนี้จะบอกมูลค่าทรัพย์สินที่ปลอดภาระของเรา ซึ่งแสดงถึงความมั่งคั่งที่แท้จริงของเราได้เป็นอย่างดี โดยปกติความมั่งคั่งสุทธิที่ดี คือมีค่าเป็นบวก และจะดีมากขึ้น ถ้าบวกเพิ่มขึ้นทุกๆปี วิธีวัดก็คือ ให้เรารวบรวมรายการทรัพย์สินและหนี้สิน มาหักลบกัน เช่น หากนายจักรพงศ์รวมรายการทรัพย์สินแล้วพบว่า มีมูลค่าทรัพย์สินรวม 3 ล้านบาท และเมื่อรวบรวมรายการหนี้ในชื่อตัว ก็พบว่ามีอยู่ 2 ล้านบาท กรณีแบบนี้ นายจักรพงศ์ก็จะมีความมั่งคั่งสุทธิเท่ากับ 1 ล้านบาท ซึ่งถือว่าดี และถ้าปีต่อไปหากบวกคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะถือว่ายิ่งดีมาก จะสังเกตได้ว่าทั้ง 4 ตัวชี้วัด ไม่ได้มีวิธีคิดวิธีการคำนวณที่ยุ่งยากเลย แถมเมื่อคิดคำนวณออกมาได้แล้ว ก็จะช่วยให้เราวางแผนการเงิน หรือคอยติดตามระมัดระวังทั้งการใช้จ่าย และการออมการลงทุนได้เป็นอย่างดี โดยปกติแล้วจะนิยมตรวจวัดสุขภาพการเงินตัวเองในช่วงต้นปีใหม่ทำไปพร้อมๆกับการวางแผนภาษี รวมถึงมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวของเงินตัวเอง และก็อยากให้ทุกท่านนำตัวชี้วัดสุขภาพการเงินนี้ไปลองใช้ในทุกๆต้นปี เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นการเงินที่ดีค่ะ แต่หากใครยังไม่เคยลองวัด ไม่เคยลองทำ แนะนำว่าเริ่มต้นวันนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่